ปัจจุบันปัญหาด้านการสืบทอดฝีมือช่างตีฆ้องได้สูญไป
นี่คือวิกฤตของดนตรีไทยนะคะ ซึ่งยังหาทางออกไม่ได้
ฆ้องชั้นดีนั้นเราไม่ได้ตีเอาดัง เราตีเอาเพราะ
ความเชี่ยวชาญของแต่ละที่มาเนี่ยว่าเราทำให้เกิดผลกระทบ กับสังคมที่เป็นรูปธรรมได้ชัด
เป็นการสัมผัสพลังของศิลปะดนตรีไทยที่ผสานเข้ากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรืออาจจะเรียกว่า Deep Touch มาพบกับ Deep Tech
เราต้องแยกองค์ประกอบของเสียงมาให้ได้ เราเปลี่ยนรัศมีของฆ้องก็ได้ เปลี่ยนปุ่มฆ้องก็ได้ เปลี่ยนความหนาของฆ้องได้
ฆ้องมันมีเสียงที่เราไม่ได้ยิน แต่มันทำให้เกิด pressure
ตอนนี้เรากำลังเก็บข้อมูลและจดบันทึกเราจะเดินตามไปให้ถึงแล้วก็ทำเสียงนั้นให้ได้ที่ครูบอกฆ้องชั้นดีนะครับ
อยากได้จังเลย
ใช่
ฆ้องจุฬาวันนี้จึงไม่ใช่เป็นแค่เครื่องดนตรีนะครับ แต่เป็นสะพานเชื่อมโยงทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ และวันนี้นะครับมีความสง่างามเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นฆ้องที่เราได้ทำร่วมกันภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย